ใหม่ๆว่าเพื่อนเนี่ยจะห่างเราไปก่อน เดี๋ยวเขายังไม่เข้าหรอก พอเราทำสำเร็จสักพักหนึ่งเนี่ยเขาจะบอกว่าโอ้เก่งทำไมไม่บอกทำไมไม่นี่หนึ่งฮะพอเขามีความดันเบาหวานขึ้นมาเดี๋ยวก็วิ่งหาเราเอง
แอดไลน์ได้แล้วยัง
ใช่ไหมเพราะของเรามันตอบโจทย์หมดทุกอย่าง ถ้าเกิดมารวยเลยเนี่ยลูกคนรวยเลย มันจะแก้ปัญหาไม่ได้เวลามันเจอปัญหา แต่อย่างผมอย่างเงี้ยเวลามันมีปัญหาขึ้นมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะไม่มีปัญหา เพราะเราสามารถที่จะแก้ได้เพราะว่ามันเจออะไรมาเยอะแล้วฮะมันเจอมาเยอะแล้วมันก็ไม่เกินกำลังที่เราจะต้องแก้มันหรอกเนาะถ้าร่างกายของเราขออย่างเดียวฮะร่างกายของเรามันต้องสมบูรณ์แบบแล้วก็อย่าให้มีโรคมีอะไรขึ้นมาหน่อยจะไม่ค่อยกินยาเท่าไหร่พักนี้เพราะว่ายามัน ถ้าเรากินเยอะเนี่ยเดี๋ยวไตเราตามมาเนาะอายุเยอะแล้วครับ